สวัสดีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้บัตรโซน 500 กับ 1,000 ยังเหลือที่ว่างอยู่เยอะเลยนะคะ สามารถเดินมาจับจองที่นั่งกันได้นะคะ
ครับก็ ขอต้อนรับทุกท่านยินดียิ่ง ทุกสิ่งร่วมเล่นดนตรีกันในวันนี้รวมความรักร้อยน้ำจิตมิตรไมตรี จากพี่ๆเพื่อนพ้องน้องทุกคน จึงขอเชิญท่านฟังอย่างสบาย พูดคุยไปเล่นโทรศัพท์ไปไม่ขัดสน ไม่มีเขามีแต่เราทุกๆคนที่เปี่ยมร้นด้วยน้ำจิตมิตรไมตรี นะครับ วันนี้นะครับ เทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีได้จัดกิจกรรมสำหรับเด็กเยาวชน ประชาชนประจำปีพุทธศักราช 2567 ขึ้น ซึ่งในวันนี้เป็นการประกวดดนตรีสากลในรุ่นอายุไม่เกิน 25 ปีรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งเราก็มาประกวดวันนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่นะครับได้รับมอบจากท่านนายกไก่หรือท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีมาคอยเติมเต็มและให้กำลังแรงใจ พร้อมกับมามอบถ้วยรางวัลเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับท่านดร.นวเรศน้อยพานิชรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านด้วยนะครับ ท่านต่อไปครับท่านสท.นวรัตน์อยู่พิรม สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ แนะนำไปแล้วนะครับวันนี้นะครับ ขอแนะนำเกี่ยวกับรางวัลการประกวดนะครับชนะเลิศนะครับได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1 2,500 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 2,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ 3 และอันดับ 4 1,500 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรกันนะครับ อันนี้คือรางวัลที่จะได้รับกันในวันนี้ นะครับ ต่อไปเกณฑ์การให้คะแนนนะครับเกณฑ์การให้คะแนนสำหรับวันนี้คือ ทุกท่านนะครับเมื่อ มาร่วมเชียร์ร่วมชมร่วมประกวดนะครับสามารถที่จะร้องเพลงโชว์ได้นะครับถ้าหากวงไหนที่เตรียมตัวมาแต่ถ้าหากวงไหน สองเพลงนะครับเราก็สามารถที่จะร้องเพลงช้ากับเพลงเร็วนะครับ เพลงประกวดมี2เพลงเท่านั้นนะครับ มีทักษะการเล่นดนตรีครับ20คะแนนครับการร้องและประสานเสียง20คะแนน อักขระจังหวะทำนอง20คะแนนการนำเสนอหน้าเวทีการแสดงออกและการรักษาเวลา20คะแนน ความสมบูรณ์ของเพลงในรูปดนตรีสากล รวมทั้งนะครับ รวมทั้งเครื่องดนตรีชนิดต่างๆนะครับก็อยู่ในดุลพินิจของท่านคณะกรรมการนะครับอันนี้คือเกณฑ์การให้คะแนน นะครับ200คะแนนเพลงก็ได้100คะแนน2เพลงรวม200คะแนนนะครับ สำหรับวงที่เล่นโชว์ก็นะครับไม่มีคะแนนให้นะครับต่อไปขอแนะนำท่านคณะกรรมการนะครับ ตอนแรกท่านประธานคณะกรรมการท่านผอ.สมเด็จแก้วมณี นะครับ สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยนะครับต่อไปท่านอาจารย์อภิชาติธนันทา สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยนะครับท่านต่อไปท่าน ดร.สุรินทร์ศรีสนิทนะครับท่าน รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงครามท่านต่อไปท่านผอ.รพีพรกิวทวีวิวัฒน์ สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย และท่านต่อไปท่านผอ.เกษราจันทวังนะครับสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ครับช่วงนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน นะครับก็คงจะพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับวงรัสเวสเทิร์นด้วยครับ ก็ขอเสียงวงราชเวสเทิร์นต่อไปนะครับ
พวกเรา